บุคคลของพรรคเพื่อไทยที่ยึดพื้นที่สื่อหน้าหนึ่งมาเกือบทุกวันในขณะนี้คือคุณวัฒนาเมืองสุขได้กลับบ้านแล้วค่ะ
ครับ ครับล่าสุดนะครับตามกระบวนการหลังจากที่ถูกรวบตัวไปวันนี้ครับคณะตุลาการศาลทหารออกนั่งบัลลังก์เมื่อเวลาประมาณสักบ่ายสามโมงสิบห้านาทีที่ผ่านมาเพื่อพิจารณาคำร้องของพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามซึ่งขอฝากขังคุณวัฒนาเมืองสุขผู้ต้องหาคดีฝ่าฝืนประกาศของคสช.เป็นการฝากขังผลัดแรกสิบสองวันแต่ที่ต้องฝากขังเหตุผลที่เจ้าหน้าที่ให้คือยังสอบปากคำพยานไม่เสร็จต้องรอผลการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมและก็พิมพ์ลายนิ้วมือของคุณวัฒนานะครับ
ค่ะ
ส่วนคุณวัฒนาก็ชี้แจงแถลงกับศาลทหารกรุงเทพคัดค้านคำร้องฝากขังของพนักงานสอบสวนเหตุผลที่คุณวัฒนาคุยกับศาลก็คือ ที่ตนทำไปเป็นการแสดงความเห็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนที่บัญญัติเอาไว้อยู่แล้วในรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราว ชี้ด้วยว่าคสช.พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจที่จะมาควบคุมตัวคุณวัฒนาเพราะว่า
ค่ะ
การดำเนินการไปโดยสุจริตและในขณะการควบคุมตัวช่วงแรกที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาต่อมาจึงค่อยมาแจ้งว่าตัวเองฝ่าฝืนคำสั่งของหัวหน้าคสช.นะครับซึ่งตรงนี้แหละครับพยายามให้ข้อมูลด้วยว่า ถ้าตนไม่ยอมรับประทานอาหารนะครับก็จะผิดอีกเช่นเดียวกันขอยืนยันไม่มีพฤติการหลบหนีฮะ
ค่ะ เพราะก่อนหน้านี้มีนายทหารที่ควบคุมตัวคุณวัฒนาบอกว่าตั้งแต่วันจันทร์ที่ผ่านมาคุณวัฒนาไม่ทานอะไรเลยนะคะนอกจากมะพร้าวสี่ลูกเลยค่ะเพราะว่าได้ไปให้สัญญากับลูกสาวไว้นะคะเอาเป็นว่าทีมทนายความของคุณวัฒนาได้วางเงินสด
ฮะ
แปดหมื่น บาทเป็นหลักประกันในการปล่อยตัวชั่วคราวในที่สุดศาลทหารได้อนุญาตให้ประกันตัวโดยให้ไปปล่อยตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะส่วนทนายความของคุณวัฒนานะคะคุณนรินทร์พงษ์จินาภักดิ์เปิดเผยถึงเงื่อนไขการประกันตัวของคุณวัฒนาและนักข่าวให้ความสำคัญกับคำถามนี้มากที่สุดด้วยเราไปฟังคำตอบกันค่ะ
ครับ
เอาเอาคำถามแรกคือเงื่อนไขเลยเหรอครับไม่ถามว่าได้ประกันตัวหรือเปล่านะเอา เอาเงื่อนไขการประกันตัวอ่านนะครับเพิ่งจดมานะครับก็บอกว่า ศาล ห้ามการกระทำใดๆอันมีลักษณะเป็นการยั่วยุ ปลุกปั่นชักชวน ปลุกระดม ไม่ว่าด้วยวิธีการใดๆ เพื่อให้มีการชุมนุม อันก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง หรือก่อให้เกิดพยันตรายใดๆอันกระทบต่อความเสียหายหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือกระทำการใดๆเพื่อให้ประชาชนล่วงละเมิดกฎหมายแผ่นดินและถ้าจะออกนอกประเทศต้องได้รับอนุญาต ก่อนนะครับ
ครับก็ชัดเจนตรงนี้นะครับคือคุณวัฒนาได้ประกันตัวจากนี้ต่อไปก็ต้องดูกันแหละครับว่ากระบวนการทางกฎหมายที่ถูกแจ้งไปแล้วจะเป็นอย่างไรต่อและท่าทีของคุณวัฒนาเมืองสุขหลายคนอาจจะรอโพสต์อันต่อไปว่าคุณวัฒนาหลังจากที่ปล่อยตัวมาจะโพสต์อะไรจะพูดอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะส่วนกลุ่มที่เคลื่อนไหวเพื่อสนับสนุนการปล่อยตัวคุณวัฒนาตอนนี้ยกเลิกกิจกรรมทั้งหมดแล้วนะคะเพราะว่าบรรลุ
ครับ
วัตถุประสงค์คือคุณวัฒนาได้รับการปล่อยตัวแล้วค่ะ